จากใจแม่และนิวเคลียร์ส่งถึงอุ้มลักขณาหลังประกาศเลิกบอลกฤษณะ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ว่ายังรักกันอยู่หรือเลิกกันแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวอุ้มลักขณากับสามีหนุ่มบอลกฤษณะอมิตรสูญหลังก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมายอมรับว่าทรยศต่อภรรยาและครอบครัวล่าสุดอุ้มได้ออกมาโพสต์ประกาศยุติความสัมพันธ์ 7 ปีกับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระบุว่าได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วและเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดล่าสุดนิวเคลียร์หรรษาน้องสาวได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจด้วยข้อความสุดซึ้งว่ารักเธอนะครอบครัวอยู่ตรงนี้เสมอส่วนสาวอุ้มก็ตอบกลับว่าก้ากับดิสนีย์ได้โตไปด้วยกันแล้วส่วนทางด้านแม่ของอุ้มลักขณาก็ได้แชร์โพสต์ของลูกสาวลงบนสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าเข้มแข็งนะลูกถึงมันจะเจ็บมากๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเธอมีคุณค่าเธอต้องเปล่งประกาย #ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวอุ้มกันอย่างล้นหลาม